วิถีชีวิตของคนใต้ นี่นะคะ อาชีพของคนใต้ก็ คือสวนปาล์ม ก็สวนยางพารา นี่เป็นสวนปาล์มนะคะ แต่ตอนนี้ลูกไม่ค่อยมีแล้ว ลูกน้อยแล้วค่ะตอนนี้เพราะราคาดี ราคาดีลูกมักจะไม่ค่อยมี นี่มองไม่ค่อยเห็นนะ มันต้นสูงมาก เดี๋ยววันหน้าค่อยถ่ายให้ดูต้นเตี้ยต้นเตี้ยๆเนาะเราจะได้ดู ว่าลูกเขาจะเป็นยังไง นี่ ลูกร่วงของเขาเดี๋ยวพี่เล็กจะเก็บให้ดูนะคะ อุ้ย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 ลูกนี้สุกแล้ว นี่นะคะ นี่ลูกปาล์ม นี่ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ แล้วเขาก็พาไปบีบเป็นน้ำมันที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป น้ำมันพืช น้ำมันทอดปลา บรรยากาศในสวน ต้นของเขาก็คล้ายๆกับต้นมะพร้าว ต้นสูงแล้วตอนนี้สูงแล้วค่ะ โอเค พี่เล็กถ่ายให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะลูกปาล์มลูกปาล์ม ลูกร่วงที่สุกแล้ว พี่เล็กก็เลยเก็บมาให้ดูนะ
กวนน้ำยางกันนะ
โอ้ยบอกต้องแวะกวนน้ำยางให้เขาอีก เขาบอกว่าต้องแวะกวนน้ำยางให้เขาอีก นี่น้ำยางสด น้ำยางสดจากต้น สีก็เหมือนน้ำนม สีขาวบริสุทธิ์ <laughs> อุ้ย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  โอเค พอได้แล้ว ไม่ควรแล้ว จะเดินกลับบ้านแล้ว
นี่ไปซักมาเลย
มาแล้วนะพอซักขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้มืดฝนมากเลยบ้านพี่เล็ก บรรยากาศมืดมืด โอเคค่ะ จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ